อันติเข้าไปจังหวะนี้ซาต้าล็อกลำไปหนึ่งดอกลำไปสองดอกลำไปสามดอกลำหนึ่งได้มาแล้วซาต้ายังไงได้อีกสองเอาแล้วจังหวะนี้อันติใส่วีได้นะแต่เราไม่รับเราไม่รับยังไงรับกักกักกัก มั่วมั่วแล้วจังหวะเมื่อกี้มั่วได้ตัวไหม ยังไงเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมตาล่ามากันนะไม่ได้ครับลำในป้อมไปเลยลำในป้อมไปเลยงั้นอ่ะ อืมสี่ตัวลำอีกไม่ได้นะเยอะไปตรงนี้ก็ต้องอันติเข้าไปสับหัวแล้วก็ลำธรรมดาไปตีไปตีธรรมดาไป ตีธรรมดาไปอืมคีล่าหนีไปไหนคีล่าจะหนีไปปาดออกไปไม่โดนว่าวว่าวนะ คีล่าถอยมาทำไมถอยมาแบบไม่เป็นไรเราอันติสับหัวตาล่าได้นะเราเปิดให้เพื่อนนะจังหวะนี้ เปิดไปแล้วไม่เปิดไม่มีคนเข้านะ เก็บมาได้สองคิวแล้วเปิดไปอีก ยังไงจะเอาหลังเหรอเราช่วยหลังได้นะโอเคเราก็เก็บไปสี่ตัวนะกาลีเกิดมาทำไมเกิดมาก็ตายสิ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเคยนะครับในช่อง เอ็น พี ไม่มีสาระกับแอดมินเปิ้ลคนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น อาร์ โอ วี กันนะครับผม
คุณเป็นฝ่ายแบก
โอเคอันนี้เราจะได้เล่นตัวอะไรเราไปดูกันนะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าตอนนี้ค่อนข้างมีปัญหาตั้งแต่เริ่มเลือกตัวนะครับ โอเค
ตาคุณเลือก
ฝั่งเราก็แบนอารัมแก๊กและก็มูลาดฝั่งตรงข้ามจะแบนเป็นอาญาอาเลนและก็นาคอสนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
เราก็เลือกนาคอสเอ้ยเราก็เลือก Florentino มาเป็นตัวแรกเลยนะครับแต่ที่เราจะเล่น Florentino offlane กันนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
โอเคเพราะว่าเราได้ตำแหน่ง offlane นะครับ เพื่อนฝั่งเราก็บอกให้เลือกกันมาก่อนนะครับ รู้สึกว่าฝั่งเราจะไม่ค่อยมีใครอยากจะ sup นะครับโอเคเพื่อนเลือกอะไรมาวะเนี่ย เป็นซาต้าและก็เป็น
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ลิงเฉยเลย <laughs> ชิบหายนะครับ เพื่อนเลือกไม่ตรงเลนเลยนะครับจังหวะนี้รู้สึกว่าจะมีปัญหากันนะครับซาต้าบอกเอาอีกแล้ว
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แล้วก็เปลี่ยนไปเลยนะครับผมก็พิมพ์ไปบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวผมซับให้ประมาณนี้นะครับ มีปัญหากันตั้งแต่เลือกเกมนะครับซาต้าบอกท้อแท้ โอเคผมก็พิมพ์ไปผมซับให้ได้นะ ก็บอกไปแบบนี้นะครับ โอเคฝั่งเราก็
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตอนนี้ก็ไม่มี sup นะเราก็เลยต้องเป็น sup นะครับ เพราะว่า คนที่เล่น support ดันไม่เล่นนะครับดันไปเล่นเป็น อเลเตอร์โอเคไม่เป็นไรนะครับแต่เราเป็นคน sup ได้นะครับ ซาตาบอก content จริงๆ
เหลืออีกสิบ
เห็นไหมเทลก็บอกเนี่ยโอเค <laughs> นิสัย ตอนนี้ลิงโดนด่ายับนะครับเพราะว่าลิงเลือกเลนมาผิดนะครับแล้วก็อเลเตอร์ก็ไม่เลือก sup มานะครับโอเคขอตัดเข้าไปในเกมเลยนะไปดูกันในเกมว่าจะเป็นยังไงนะครับเกมนี้
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
โอเคเริ่มเกมมานะครับ เราก็ได้เลน support ก็เป็นน่าจะเป็นเลนล่างนะครับเลนขวาครับ ต้องขออภัยด้วยครับที่ช่องนี้ไม่โวยวายเหมือนช่องอื่นนะครับก็พูดอะไรว่าพากไปเล่นไปเรื่อยๆชิวๆแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยโวยวายเท่าไหร่นะครับจะไม่ค่อยเขาเรียกว่ากระแทกเสียงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะไม่มันเท่าช่องที่เขากระแทกเสียงหรือว่า เขาใช้เสียงในการ อะไรกระแทกเสียงในการเล่นนะครับ ผมไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับก็ขอ ขออภัยด้วยครับก็อาจจะพากเป็นปกติเรื่อยๆเนิบๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่เลนล่างก็จะมีเราและซาต้านะครับ ส่วน carry มัน ขึ้นไปด้านบนเฉยเลยโอเคไม่เป็นไร carry ไปอยู่ off เหรอ <laughs> รู้สึกว่ามั่วมากนะครับตานี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะแก้สถานการณ์โอเคเลเตอร์มานะครับจะได้หรือเปล่านะครับอือฝั่งเขาก็มาเหมือนกันนะครับขอถอยก่อนเสีย blink ไป วันนี้เลือดเราลดนะครับเราว่าจะขอกลับบ้านดีหรือเปล่าว่าไม่งั้นไม่กลับนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ creep wave นี้ก่อนนะครับ แต่ก็อาจจะเข้าไปไม่ไหวนะครับ ขอตีธรรมดาไปก่อนนะอือหือโดน เจ็บหนักอยู่ เลือดน้อยงั้นขอกลับบ้านก่อนเลยแล้วกันนะครับยังไงด้านบนด้านบน ด้านบนเจอกับทาร่านะครับเพลกับทาร่าอยู่ด้านบนนะครับ โอเคเลือดรีเรียบร้อยนะครับเตรียมตัวบวกได้นะครับ ของชิ้นแรกของเราก็จะเป็นของ support นะครับ ตอนนี้ยังชั่งใจอยู่นะครับว่าจะออกรองเท้าต้านสถานะดีไหมหรือจะออกรองเท้าเกราะนะครับ ยังไงลิงเข้ามาแล้วลิงเข้าจังหวะนี้ลิงตีไปเราก็พุ่งไป ปาดอก ลำลำได้หนึ่งตัวนะครับได้ แทงมายังไงเราก็เสียชีวิตไปนะครับจังหวะเมื่อกี้ โดนป่าฝั่งตรงข้ามแก๊งนะครับ ก็เลยตายไปนะครับ เดี๋ยวต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัยเสียงรบกวนจากภายนอกด้วยนะครับค่อนข้างเสียงดังนิดนึงนะครับ จังหวะนี้เกิดการแย่งชิง Abyssal Dragon กันขึ้นนะครับทีมเราก็ได้คิวเอ่ออะไรวะเขาเรียกอะไรคีร่ามาเรียบร้อยนะครับด้วยซาต้านะครับ อันนี้ก็เพิ่งเล่นเป็นตาแรกนะครับของวันนะครับก็เลยเสียงค่อนข้างแหบนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับปาดอกไปลำหนึ่งดอกลำสองดอก อือหือไม่ได้นะครับดอกที่สามไม่กล้าเข้าไปนะครับ เราตีแมลงปอก่อนตีไป ตีไป
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ฝั่งตรงข้ามมานะครับได้หรือไม่ได้ฝั่งตรงข้ามแย่งไปนะครับโอเคเราขอตีหนีก่อนนะครับ เลือดน้อยขอกลับบ้านก่อนนะครับไปรีเลือดก่อนนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็กดยับนะครับตอนนี้ เอ้ยมีหน้าเข้ามาในป้อมอาริเตอร์ทำอะไรอาริเตอร์ล็อกนะครับมีหน้าตายในป้อมนะครับหิวเรานะครับเมื่อกี้ เราก็รอ อ่ามีหน้าเข้ามานะครับพอดีเรากลับบ้านทันนะครับ โอเคตอนนี้สกอร์ก็ห้าต่อสองนะครับสกอร์รวมส่วนสกอร์ของเราก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ kill ศูนย์ตายหนึ่งแล้วก็ assist ไปหนึ่งนะครับโอเคเราไม่มีอะไรทำเราขอ เคลียร์ creep เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับเพราะเราไม่รวยเลยนะครับตอนนี้ เราค่อนข้างติดเลนนะครับเรายังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะครับ อืม แต่จะเอาป้อมไม่ได้นะฝั่งตรงข้ามมีสองตัวนะครับก็เลยต้องถอยออกนะครับพอดี พอดีเห็น เอ่อ carry เขา เข้ามาข้างหลังนะครับเมื่อกี้ก็เลยขออนุญาตถอยนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับเสียงแหบ ยังไงจังหวะนี้ เน็ต ping ขอโทษซาต้าบอกเน็ต ping เนี่ย เอาเลยไหมจังหวะนี้เอาเลยไหมอืมพุ่งไปตีนกไม่ได้นะครับ ยังไงยังไงจดจดจ้องจ้องอยู่ อืมปาดอกไปไม่โดนนะครับ <laughs> ซาตามาแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามก็ป่าเขาก็มาเรียบร้อยนะเป็นสามต่อสามแล้วตอนนี้ ซาตาอยู่ในพุ่มทำอะไรซาตา โดนไหมโดนไหมเรากด
ได้เวลาฮีโร่
ulti เข้าไปจังหวะนี้ซาตาล็อกลำไปหนึ่งดอกลำไปสองดอกลำไปสามดอกลำหนึ่งได้ได้มานะซาตายังไงได้สองตัวนะอีกตัวหนึ่งนะมีหน้าไม่ได้มีหน้านะ ได้ carry แล้วก็ป่าฝั่งตรงข้ามนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับจังหวะเมื่อกี้ถือว่า fight เราได้เปรียบนะครับยังไงไล่ไปก่อนมีหน้าไม่กลับบ้าน ป้อมนี้น่าจะได้ไปที่เรียบร้อยนะโอเค เดี๋ยวเราไปดู buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามนะครับ buff ฟ้าน่าจะโดนเอาไปแล้ว ยังไงกาลี กาลีเสร็จลิงไปนะครับจังหวะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราต้องขอเลนเอ้เขาเรียกว่าเลนขอป้อมกลางนะครับ โอเคป้อมกลาง ได้ไม่ได้นะป้อมกลาง ได้ป้อมนี้เราก็ได้เปรียบนะครับ ได้ป้อมกลางเรียบร้อยนะโอเค ยังไงซาต้าไปเอา carry ฝั่งตรงข้ามยังไงได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับเราก็เลยมาเคลียร์ creep ตัด creep นะครับเคลียร์ไปเคลียร์ไป อีกหนึ่งตัว
ได้เวลาฮีโร่
เห็นหลังเข้านะครับจังหวะนี้ ulti ใส่มีหน้านะครับ จะล้ำไม่รับล้ำไม่รับยังไงล้ำคึกกักกักกักโอเค มั่วมั่วนะครับจังหวะเมื่อกี้มั่วได้สักตัวไหม ได้มาหนึ่งตัวนะ <laughs> มั่วจัดนะครับเมื่อกี้ ไม่รู้จะเอาตัวไหนนะครับ โอเคของชิ้นต่อไปเราจะออกเป็นดาบตัดเลือดนะครับ <laughs> จีก็ลำอะไรไม่รู้นะไม่รู้จะไปตัวไหนนะครับไปมั่วซั่วเลยนะครับ โดนลัดนกอีกแล้วลิงทำไง ลิงเก็บ carry เขาได้นะครับ ตอนนี้สกอร์รวมอยู่ที่สิบหกไอ้สิบสองต่อหกครับ เจซาต้าได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ มีหน้าฝั่งตรงข้ามเขาก็จะเอาป้อมเราให้ได้นะครับ แต่เราก็จะไม่ให้นะครับงั้นเราเปิด Abyssal Dragon รอนะครับ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ยังไงคีล่ามานะครับ คีล่ามา มาอย่างนี้ก็โดนล็อกไปสิครับเราก็ ulti แล้วก็ลำไปโดน stun นะครับได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรเราเอา Abyssal Dragon ต่อนะครับโอเคได้ Abyssal Dragon นะครับ เนี่ยมีหน้าจะไป gank ด้านบนนะ มีหน้าเดินแล้วนะ มีหน้าเดินด้านบนแต่เราขอเคลียร์ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปช่วยบนนะครับ ยังไงบนมีประเด็นบนเก็บ กาลีมาได้นะมีหน้าจะเข้าเทลนะจังหวะเมื่อกี้
ได้เวลาฮีโร่
โอเคป้อมก็แตกเรียบร้อยนะครับเราบิงไปเตรียมตัว ulti แล้วก็ลำอือแต่ปลาดอกไม่โดนนะครับ อือ ulti ไปก็ไม่โดนอีกนะครับจังหวะเมื่อกี้ ฝั่งตรงข้ามตายก่อนนะครับ <coughs> ขอ buff แดงครับ โอเคตี buff แดงตีไปก่อนตีไปก่อนตีไปก่อนจังหวะนี้เราก็ เทลโดนลุมนะครับเทลเราไปจังหวะนี้ลำก่อนนะครับลำตัวหลังนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมาช่วยเทลได้ตัวหน้านะครับจังหวะนี้จะลำได้ไหม ลำอืออยากจะลำนะครับโดน ทาร่า เอ็กซ์คิวไปนะครับ <laughs> เลือดน้อยนะครับ ยังไงบินซาต้าบินมานะครับโอเคสวยนะครับ อันนี้สกอร์เราก็ได้เปรียบอยู่นะครับสิบแปดต่อเก้านะครับเกมก็ค่อนข้างนำนะครับ แต่ถ้าเรา ไม่รวมเราอาจจะแพ้ได้นะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามเริ่มจะรวมแล้วนะครับเริ่มจะแก๊งนะครับ โอเคเหมือนกลางจะมีประเด็นนะครับลิงก็จ้องรอแล้วนะครับ ลิงเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ ลิงเข้าไปเก็บทาร่ามาได้นะครับ ยังไงลิงตายไหมอืมลิงเก็บ double kill นะครับเราก็ลำไปลำไปลำไป ลำไปโอเคไม่ได้นะครับ <laughs> ทำมั่วชิบหายกาลีกาลีตีไปตีไป อืมไม่ทันนะครับ ยังไงแต่ ซาต้าก็เก็บกาลีให้ได้นะเมื่อกี้ เรียกว่าตอนนี้ไม่เน้นลำนะครับตอนนี้เราเน้นยืนนะครับ <laughs> ยังไงเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมได้ป้อมไหม โอเคเราได้ป้อมนะเมื่อกี้เราก็ขาป้อมทาร่าเข้ามาอีกนะครับเราก็ลำไป อือหือคีร่าเราอันตีหนีนะครับ นี่ทาร่าก็ไล่มาทาร่าไม่ไล่นะครับทาร่าปล่อย ยังไงคีร่าคีร่าก็จะไปเอา ต่อได้ไม่ได้คีร่ายังไงคีร่าคีร่าตายไปนะโดน อ่าซาต้าเราโดนอันตินะครับยังไงยังไงมีหน้า ลำไป ลำไป ลำไม่ได้นะครับตีธรรมดาได้นะครับเมื่อกี้ กะจะเอาป้อมไม่ได้นะครับเมดแล้วก็แครี่ฝั่งข้ามมากันได้นะครับเมื่อกี้ โอเคเราขอกลับบ้านนะครับเลือดเราน้อยมาก ของชิ้นต่อไปเราว่าจะเอาเป็นเกาะกันเวทนะครับ แต่ต้องหาอะไรขายซะก่อน อะไรดีบ้า
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ว่าจะเอาดาบก่อน เลือกอยู่นะครับว่าจะเอาอะไรงั้นเอาเป็นดาบเลยนะครับ Spear of Longinus เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้าง <coughs> damage ไม่ค่อยหนักนะครับ เราเน้นเป็นเขาเรียกว่า damage sup เลยดีกว่า กดโจมตีนะจังหวะนี้ ulti ไปไม่โดนนะครับ อืมปาดอกก็ไม่โดน <laughs> กาจะเอา mage เขานะครับปาดอกไปโดนไหม อือหือโดน stun นะจังหวะเมื่อกี้โดนล็อกอะล็อกก็ลำครับแบบนี้ <laughs> คนนี้แหละเขาเรียกว่าลำงานวัดนะครับ อือหือได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ สรุปได้นะครับ เขาเรียกว่าเฟอร์เรนงานวัดนะครับ การลำแบบนี้นี่ฟอร์เรนเขาเรียกว่า main ฟอร์เรนนี่กำหมัดไปแล้วนะครับ <laughs> เห็นการลำนี่ main ฟอร์เรนบอกกูมาดูอะไรวะประมาณนี้นะครับ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ไม่เป็นไรนะตอนนี้เราเน้นยืนนะครับ เราไม่เน้นลำนะครับ <laughs> มีการแก้ตัวด้วย เกมเพื่อนก็โดนนะครับจังหวะนี้ ยังไงเราจะช่วยไหมเราเข้าไปนะครับ ได้ไหม ulti เข้าไปแล้วก็ไม่ได้นะครับ แต่ก็ซาต้าเก็บมาได้นะครับกาจะปาแต่ปาไม่โดนนะปาเบ้านะครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ creep ด้านบนเนี่ย ป้อมนี้เราจะเอาให้ได้นะครับ แต่ทาร่ามากันนะไม่ได้ก็ลำในป้อมไปเลยลำในป้อมไปเลยงั้นแหละ สี่ตัวลำอีก ไม่ได้นะครับ เยอะไปนะครับ ตายฟรี ไม่ฟรีนะครับ ถือว่าป้อมกลางเพื่อนได้นะครับ โอเค ถือว่าเรารอให้เพื่อนยิงป้อมกลางนะครับ ขายไปนะครับ <coughs> ขายดาบนะครับ ออกเป็นเกาะนะครับ เกาะสโลนะครับ ยังไงจังหวะนี้ยังไงโดนโดนไหมล็อกไหมอือหือ ทีนี้ฝั่งตรงข้ามแหลมนะครับ โดนซาต้าแล้วก็อเลสเตอร์เก็บไปนะครับ ออกชิ้นต่อไปเราจะออกเป็นเกาะเวทนะครับ โอเคมีประเด็นกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนะครับ ชอบไฟซะเหลือเกินนะจังหวะนี้
ได้เวลาฮีโร่
แบบนี้ก็ต้อง ulti เข้าไปสับหัวแล้วก็ลำธรรมดาไป ตีไปตีธรรมดาไป ตีธรรมดาไปอือคีร่าหนีไปไหนคีร่าจะหนีไปปาดอกไปไม่โดนเย้าว่าวนะครับ คีร่าถอยมาทำไมถอยมาแบบนี้ก็ตายสิครับเพื่อนดักอยู่นะครับ คาดว่าน่าจะจบได้นะครับ เอา Dark Slayer กันเลยแล้วกันนะครับโอเค Dark Slayer Dark Slayer ตัวนี้ต้องเป็นของเรานะครับ จะได้หรือไม่ได้นะครับลองดูนะครับ ขนาดลำ Dark ยังลำ ติดติดขัดขัดเลยนะ <laughs> ตอนนี้คลิปก็เข้าป้อมศัตรูเรียบร้อยนะครับทีมเราน่าจะจบได้นะครับขึ้นไปแล้วนะ mage สองนะครับ แล้วก็มาเรียบร้อยฝั่งตรงข้ามก็เกิดมาสามนะครับไม่เป็นไรเรา ulti สับหัวคาร่าได้นะครับเราเปิดให้เพื่อนนะครับจังหวะนี้ เปิดไปนะครับไม่เปิดไม่มีคนเข้านะครับ เก็บมาได้สองตัวนะครับอือเปิดไปอีก ยังไงจะเอาหลังเหรอเราช่วยหลังได้นะ โอเคเราก็เก็บไปสี่ตัวนะครับกาลีเกิดมาทำไมเกิดมาก็ตายสิครับแบบนี้ โอเค เข้าป้อมเรียบร้อยตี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 จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม <laughs> สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับตานี้นะครับก็เป็น Foreign Support นะครับ ทีมก็ค่อนข้างมีปัญหากันตั้งแต่เริ่มเกมนะครับยังไงก็ ถือว่าเล่นดีอยู่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสกอร์ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ สตาร์ เอ็ม วี พี ไปโอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว บาย เจอกันใหม่คลิปต่อไป จุ๊บๆ ไปละ